อันปีกายนี่มันอันนี้ได้ปลาปีกายนี่
ปลาเหลือง
ปีกายนี่มันหลายป่าปีกายนี่ครับ ปีนี้มันสิโอ
ดี
้ย
อ๋ออยากกระโดดด้วยนะ
พวกน่ะ โอ้แต่เขาชุบถือ
เขาเลยได้สามตู่
บ่ได้เชื่อคอย
อ๋อไม่ป่ายังประดิษฐ์ ไปเป็นไฟ
ปลา ปลาทู
ปลาทูอ๋อ
เออ
แต่เขาคือบุหมาน เป็นหมาน
โอ้ยอยากได้จังสั้นเนาะเฮาก็ได้
เอ้ ย
โอ้
หมานแล้วหมานแล้วพี่น้องเอ้ยหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว เห็นดีพี่
กระดอกมา
อยากย่อรอมึงนี่นะ
คอยช่วงงอแล้วเขาลงไปลงมา
ครับพี่น้อง มาอีกแล้วมือนี้มาสามคนมือนี้มาสามลายมีเหยื่อมาอีกลึก หนึ่งลาย เออมีสมาชิกมาอีกเพิ่มอีกหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาลุ้นซอยกันเด้อยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งซอยกันลุ้นซอยกันช่องคนลุ้มน้ำโขงพี่น้องเด้อมาลุ้นบังเด้อบาทแรกพี่น้องมันสิมานบ่ อย่างเงียบได้นานคือเงียบเนาะ โอ้ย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 คือไปอยู่ทางนอกพุ่นนั่น
ใช้ผาอยู่ที่ไหนล่ะ
พาอยู่ในย่าม คือไปอยู่ทางนอก มาอยู่ทางในพี่แม่ แสดงว่าตั้งหัวเพิ่นแล้วนี่
เพราะว่ามันบ่มาน้ำผาเจ้า
ฮะ บัดมันมาเด
มาอยู่บ่
มา
คอยถามมันนี่นะ
ถามพระฮัน แสดงว่าตั้งหัวมันนี่ โอ้ตัวนั้นเป็นสิรุดเอาก่อน มา เอาเนี่ยพี่น้องเลย อยู่
ว่ามืออื่นบ่มา
เห็นได้ไหมเห็นได้ไหมเห็นได้ไหม
อ๋อ คือประเทศเป็นเจ้า
แล้วของให้คือของให้
นี่
ฮะ
ยายให้พึ่ง
นั่นน่ะ
ย่างเรื่อยเรื่อยอยู่เพิ่งเฮือน
บัตรมันมา
ตั้งฝั่งอะไรฝั่งตู้
เฮ้
ที่งอ
เออ
ในบ้านสำล้านซื้อสำล้าน3 โล 100
เห็นได้ไหมไหม มาแล้วมาแล้วมา
ได้ไม้ระบาดเจ้าของ หมู่มายกแล้วยกอีก เออ เออแต่หมู่เบิ้ง
โยกูจักเสียหำมึงได้ ว่ามีจักโตเด้อมึงเด้อ
จะตั้งถือมุ่งมันได้เลยดิ
เฮ้
ถ้าต้มตั้งถึงมุ่งมันได้
มึงก็ย้ำมาเลยท่านนั่นก็ได้ย้ำมาไกลหากูนี่เลย ลองเบิงเพื่อมันนะ ซิกหามองมันละวะ ยกยก ห้องไวๆอีกดู
มาคือมึงรู้นี่บ่ฮกเลยเตะง้อฮก
เห็นดิเห็นดิเห็นดิ มาแล้วมาแล้วยาหวา
ได้ตัวนึงแล้ว ว่าเอิญเด้อ คอยฟังแล้วก็ได้ยินนะฮะ จะได้
หืม
คอยฟังได้ยินหูคอยจะอัน ห้อง
แต่ว่าผู้ฮ้อง บ่ได้ ผู้บ่ได้ผู้ฮ้อง อุ้ยลึกอันนี้
ฮะ
เลิก
เอ้า กะสิกกะยับปะละวะ
มันก็เลิกยามันหรอวะ
ยกยก ค่ำแล้วอย่าอยู่เหิง มันจะขึ้นมาอีกบ่ความคำมันขึ้น มันคือคันมันขึ้นมายังวะ
โอ้โหลยถ้วยโหลยถ้วย
ชื่อคือเก้า
ได้ตามโต๊ะเขาก็ได้
ห้อยผู้ถือ
ใครก็โรยถ้วยวะ
สุดินล่ะอยู่เงียบ
การรุ่นอันโลละ50
โอ้
เด็กลุกอยู่
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ข้าวเมียเรือ
ป้อม
เป็นยังไง
บัดมาเอามาขายเขาหน่อยเด้อ เอามาขายนี่แน่ บัดแล้วเอามาขายให้สมัยนี่เด้อเอามาขายให้ข้าเจ้าแน่
นี่นี่ว่ะ
ไอ้ยี่แต่มัน นั่นแหละ
ว่ามันมาซะก่อนมันไหลมองมันก็มานี่นะ
บัดกลับมาเอามานี่เด้อ บัดกลับมาเอามาขายเนี่ยมีบ่อยู่หันถ้ามีเอามาโลด นั่นเดี๋ยวมันมาเลยเดี๋ยว เอายกพยายามยก งามป่าแล้วนี่
กำลังมา
กำลังมานี่ เดี๋ยว
จะเรียนนะ
<laughs>
ปลาสลักเนี่ย เออแปลก
กบก็คือบ่ฮ้องมันนี่ มันตื่นยะหว่าบ่กบบ่ฮ้องได้มันได้
อย่าห้องเนาะปากเนาะอย่าเนาะ
<laughs> ฮ้องโลดที่เป็นหยัง
อ๋อสิเงียบเงียบจะก่อน ได้ก็เงียบบ่ได้ก็เงียบเด้อบัดนี้
บอกใคร
<laughs> บอกไผมีแต่เพิ่นนะ
จากไปเด้อได้ ไปพอกินเลยเด้อไปเมื่อนี่จากอะไรเด้อลาบพี่น้อง
อันปีกายมันอะไรได้ป่าปีกาย
ปลาเหลือง
ปีกายนี้มันหลายป่าปีกายนี่ครับ ปีนี้มันสิโอ้
อุ้ยสบาย ดี
ย
ป้า
ยินเสียงกระโดดด้วยนะ
พวกน่ะ โอ้จะเข้าทุกหัว
เขาเลยได้3 ตัว
กูได้จะเพื่อคอย
ไม่ป่ามันกระดิก ไปเป็นไฟ
ปลา ปลาทู
ปลาทูอ๋อ
เออ
แต่เขาคือบุหมาน เขาอยากหมาน
โอ้ยอยากได้จังสั้นเนาะเฮาก็ได้
เอ้ย
โอ้
หมานแล้วหมานแล้วพี่น้องเอ้ยหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว เห็นดีพี่
เรื่องพักดอกว่า
อยากย่อรอมึงนี่นะ
คอยเชื่อเลยเขาลงเขาลงมือ เขาลงไปจะเชื่อ ในเฮือนผู้เจ้าเดียวรถก็จอดอยู่หนทางฮะ
อืม
มาเลย
ยกแล้วไหม
ก็ดี คือหลายประเทศเนาะมัน ก็ดี โอ้เราคนน่ะ ไม่อุ้ยอันนี้
เขาก็ได้ด้วยโสดโต ปลาเลี้ยงไฟน้อยโสดโตใส่ปลาเป็นไฟใหญ่
สุดตัวนึงแล้วติดนะ โอ้ยจะไปปลูกน้อย
ยามได้ป่าได้ซ้ำนี่หมายเอ้ย
ฮะ
พยายามยกในยามป่าซ้ำนี่
ถูกจากบาท2 บาทนะแม่
เอายกเยอะว่ะยกยก
จำไปเด็ดเนาะ
มาเด้ มาอีแล้วสี่โตเยอะว่ะ
มันเด็ดทุกคือ
เดี๋ยวยายว่าก็ได้ยกมันมึงก็ได้
ยกเขามานำแล้วเขาหกกระปือมันนะ
ยกละแหมก็ลงมายกละแหมพอจมจังอยู่เทิงพุ่น
ยกก็จะไผ่หำดันขึ้น ท้องน้อยหมดแล้ว
เออ
มีอย่าง
ขึ้นโคนเหรอ โอ้เขาเต็มกระตังละ
เนื้อยาย
ยกเยอะว่ะ
เขาเราได้เขาแห้งล่ะ
อันดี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 
อ๋อไอเด็ดทุกคือ
กันยามป่ากูบอกมึงอยู่ยามป่ายามป่า
ยายหว่าแล้วก็จะบ่ถือ
เออ
ไป ยามปันใด
เขาสีดัง
เป็นนี่แหละ จ้างสิ
ติดหมอแบตก่อนเด้อ
ป่าให้ได้จัง
อย่าเข้าใต้หมอเบ็ดนะ
บริไทยใส่ไว้ซื้อค่าเข้ามาหลายเทื่อ
มันแห้งหมมาล่ะ ก็ได้คู่บะมันนี้แหละเนาะ
เราได้สุบาทว่ะ ประกาศไหม
อืม
ยกเจ้าป่ายกยก
สวดสวด
ไม่ได้ถึงตัวเยอะ
สวดสวด
อ้าวได้แบบนี้หมู มันไม่อุ้ยอันนี้
ได้กระเด็ดตัวเดียว
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มันไม่อุ้ยอันนี้
มันมาแล้วมันมาแล้วมัน ป่าเวียนไฟ
มันก็คือเป็นป่า
มันเขาก็มาเด้อชั่วเด้อ
มันเจ้ามาง่ายเด้อ
มาเจ้ามันนะ
มันเจ้ามันนายเด้อ
ทุกคนไม่จะลม
สุตีงส่วนนั้นหลาย
ได้บ่ได้ก็ตื้ออยู่นี่แหละ
ยามป่ามดูเงียบๆทำไม
เอ้มาตกตัวนี้
โหตักจักบาทมาเนี้ย
เอายกเจ้าป่ายกยก
โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คือไอเดียก็คือ เป็นเจ้ามา
ได้ตัวเดียว
ให้อยู่หลังพื้น ล้ม ก็ต้องขอดิ
ยกเยาบายกยก
นั่นต้องกูนะคือ นี่คือ
ดิ ทั้งกุ้งทั้งปลาเยอะวะ
เอาโลดไทยใหญ่
ไปยืนบ่ได้
ผู้หนาบอกไม้กับกุ้งก็ได้ งามกุ้งมาเลยได้ป่ะ
ก็ได้อยู่
ตาก็เห็นหุ่ง
ยกยกยก
มันละค่ำ
คนไหนทุกตู่ทุก
ตาบ่ได้
ย่อยาบาย่อเฮาก็ได้
นี่ก็บ่ได้
ปลาถือ
ตามที่โต ปลาตัวนึง ปลาติดอยู่ผมจะว่าเอ้ยมันติดมันละ ต้องเอามัน จาก
มัน ปลาถือกุ้ง โอเค ไม่ได้
คือว่า
กุ้งสองโตกุ้ง
ประเด็นปลา
ตัวเดียว โต ติดอยู่ ลงมา ไปลี้อยู่พุ้น ลงมา เออ
มานเขา
แล้วพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องไปตึกสะดุ้งมื้อนี้หลายสองสามคนพากันคุยกันม่วน ปากอะได้อยู่พอได้อยู่พี่น้อง
หรือว่าของไปน้ำ
บ่ <laughs> กุ้งหาบ่มีมื้อนี้พี่น้องบ่มีกุ้งมื้อนี้ มีอยู่หาบ่หลายพี่น้อง ได้ยิบหนึ่งให้สมหมายไปกิน แต่ปานมาปั่นพี่น้องเบิ่งซะก่อนนี่มื้อนี้ได้อยู่ได้ บ่แม่นโลพุ่นบ่นี่หมาย ยันโลพุ่นได้นี่ โลกว่าพุ่นนะท่าน นี่ คักอยู่พี่น้อง คักๆ อยู่ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย สมหมายให้ได้โตใหญ่พี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ สมหมายได้ <laughs> ลาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ